เจอหนวดดำเจอนู่นเจอนี่นะลอมันยังเล่นได้ไหมพี่ meta มันมีหนวดดำอะทำยังไงนะครับไม่แปลกที่ลอมันจะกากนะครับผมดังนั้นมัน กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นะครับเนื่องจากมีคอมเมนต์เข้ามาบอกพี่ต้อเล่นลอให้ดูหน่อยนะครับผมใน meta หนวดดำใช่ไหมคือเอาจริงๆนะคำขอเนี้ยยากมากสำหรับพี่นะครับผมเพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้เล่นเป็น main ลอนะฮะทีนี้พี่ก็ต้องไปเล่นมาเป็นชั่วโมงเลยนะครับผมโอ้เจอหนวดดำเจอนู่นเจอนี่นะเลยมีความรู้สึกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมสรุปเรื่องลอให้ฟังอาจจะยาวนิดนึงนะครับผมเผื่อใครแบบว่าเปิดลอแล้วไม่กล้าเล่นหรือว่าเอ่อคนอื่นบอกมันเล่นได้ไม่ได้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวลองฟังความเห็นพี่ละกันนะครับผมซึ่งคลิปนี้นำโดยซอบี้รัตเช่นเคยนะครับผมนะเริ่มต้นไอดีสวยๆหล่อๆกับซอบี้รัตได้เลยเศษทองจุกๆเพชรแน่นๆนะครับผม ทีนี้แล้วลอมันยังเล่นได้ไหมพี่ meta นี้หนวดดำครองเซิร์ฟหรือเปล่านะครับผมตอบคำถามอย่างนี้นะต้องตั้งบรรทัดฐานร่วมกันก่อนนะฮะบรรทัดฐานสิ่งสำคัญคือคุณ solo rank หรือคุณเล่นเป็นตีนะครับผมซึ่งผมมองว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะฮะที่บอกว่าลอมันกากเล่นไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่คุณ solo rank หรือเปล่าการ solo rank มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดคุณเอาลอไปแบก rank อย่างเงี้ยมันไม่เหมือนนิกะนะฮะคุณเอาลอไปแบกเนี่ยมันเกิดปัญหาตรงที่ว่าทีมมันไม่มีความสมดุลเว้ยถ้าเราตัดสินตรงเนี้ยอาจจะไม่ยุติธรรมเท่าไหร่นะเช่นแบบว่าบางตาเราไม่มีโล่อย่างเงี้ยบางตาหมัดเรากากบางตาเอาตัวโยนทำบูทนะครับผมถ้าเราตัดสินกันแบบเนี้ยผมมองว่าอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับอาจจะไม่ยุติธรรมนะทีนี้ถ้าเกิดคุณเล่นเป็นตี้แล้วมีการแบ่ง line up กันชัดเจนนะครับเช่นมีโล่มีความสมดุลของทีมเนี่ยลอเนี่ยตอนนี้ผมให้เป็นสายวิ่งอันดับหนึ่งนะเว้ยลองมาผมให้จินเบเออนะครับทำไมผมถึงมั่นใจว่าให้ลอนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เวลาผมมีลอในตี้หรือผมเล่นลอเองเนี้ยมันดึงธงได้แทบทุกทุกตัวเลยนะฮะทีนี้คำถามต่อไปพี่อ้าวแล้วแนวทางพี่พูดมาอย่างนี้แนวทางเป็นแบบไหนนะครับผมลอที่ผมเล่นเนี่ยส่วนใหญ่ผมวิ่งเข้าหาโล่นะครับเออโล่อยู่ไหนผมจะดู map นะจะเป็นคนอ่าน map แล้วก็ เออดูว่าโล่อยู่ไหนเราไปหาโล่ครับผมทีนี้คำถามต่อไปฮะคือเอ้าพี่แล้วมันมีหนวดดำอะทำยังไงนะครับผมอันดับแรกคือที่คุณบอกที่ผมบอกนะฮะว่าคุณวิ่งเข้าหาโล่คุณเจอโล่ก่อนนะครับแล้วคุณพยายามดึงธงให้ได้นะฮะถ้าเพื่อน support ไม่ support นะอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมคือคุณดึงธงกับสายโล่ได้แน่นอนนะครับคือคือเราจะคือผมไม่โง่พอที่จะเดินเข้าไปธงนี้มีหนวดดำแล้วผมเดินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอืมทีนี้คำถามต่อไปเอ้าพี่แล้วถ้าหนวดดำมันยืนดักอะพี่แล้วพี่รับมือยังไงนะผมก็รีบเลี่ยงเดี๋ยวครับผมคืออย่างนี้ ไอ้ลอเนี่ยผมรำคาญที่สุดคือลุงแสงไม่ใช่หนวดดำเพราะหนวดดำเนี่ยเวลามันอยู่ระยะห่างกับเราแล้วเนี่ยมันไม่มี skill ที่จะ warp มาหาเราได้นะครับผมนอกจากมันยืนโซนในด่านแคบๆอันนี้เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าด่านกว้างๆด่านมีพื้นที่ขึ้นลงนะครับผมผมมองว่าเราหลีกเลี่ยงได้คือเราต้องหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับหนวดดำโดยตรงเว้ยเออนะครับผมหรือเกรดมันน้อยเราถึงจะเข้าไปดึงถ้าเกรดเต็มเนี่ยผมมองว่าผมหลีกเลี่ยงในธงนั้นดีกว่านะครับถ้าหนวดดำมันยังยืนอยู่แต่ถ้าเกิดมีเพื่อนเราเออผสม ลงๆด้วยนะครับผมก็อาจจะไปกดเคาน์เตอร์นะครับเพื่อทำการย้ายธงนะครับผมซึ่งมันมีจังหวะแบบนี้มากเลยนะฮะโดยที่เราอาจจะหลีกเลี่ยงในการเผชิญหน้าหนวดดำได้นะครับผมซึ่งที่ผมพูดมาเนี่ยคือผมไปเล่นมาแบบเป็นชั่วโมงเลยนะฮะกับการเล่นลอนะครับผมเลยทำให้ผมรู้รู้จังหวะในการหนีทีไล่นะครับผมและผมคงไม่โง่ที่จะเอาลอเนี่ยไปฆ่าหนวดดำนะครับผมและแน่นอนผม solo rank ด้วยนะฮะผมยอมรับว่าบางตาเนี่ยผมเจอตี้ที่มันไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะครับแต่ผมดึงธงได้เยอะมากนะฮะ ผมยังดึงได้สี่ ห้า หกธงนะครับผมและใน map นั้นก็มีหนวดดำด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเจอหนวดดำนัวๆเนี่ยอ่ะโอเคอาจจะไม่รอดนะครับผมนะขึ้นอยู่กับ skill play ในการ move ออกมาแต่ยากนะครับย้ำย้ำว่ายากผมพยายามจะเคาน์เตอร์ให้ติดนะครับเพื่อที่จะไปธงอื่นอะไรประมาณนี้นะอืมโอเคผมไกด์ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนเหรียญเนี่ยผมแนะนำดึงธงเร็วไปเลยนะยุคนี้นะครับผมเพราะว่าเอ่อพอตัวละครมันไม่ต้องพึ่ง skill ไม่ต้องพึ่งความถึกอะไรมากเนี่ย เรียกว่าเล่นกับตัวเหรียญไปเลย โอเคนะครับค่า sup นะผมแน่นอนผมใช้โซออนเป็นหลักนะครับผมแล้วก็ต้องมี getter นะครับย้ำเลยแล้วต้องมี getter เพราะว่าดึงเสร็จเป็น instant ธงใช่ไหมมันก็จะได้เกรดเยอะนะครับโดดดำดึงธงสวนเราไม่ได้นะดึงเสร็จตายยังถือว่ามีประโยชน์นะครับผมไม่ใช่เอ่อดึงไม่ได้เลยนะยุคนี้มีตัวที่ดึงไม่ได้เลยอย่างนิกะอย่างเงี้ยมันก็ไร้ประโยชน์นะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เล่นให้ดู โอ้โหตอนนี้นะครับเราเจอหนวดดำเป็นตี้นะฮะ น่าจะตึงเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเล่นแบบนี้นะครับ อ่าผมจะบุกไปหาโล่นะฮะ พยายามบุกไปหาโล่ พยายามหาจังหวะดีๆนะครับให้หนวดดำเขาดันขึ้นไปก่อนนะอืมแชมเบอร์เรียบร้อยอืมสวยอย่างเงี้ยเข้าธง ผมจะเคาน์เตอร์นะครับผมถ้าเขามุดมานะ แทงมากเลย สวยอ่ะเรียบร้อยดิติด bug <laughs> แทงติด bug อืมโอเคไม่กันนะครับไม่กันนะครับตอนนี้หนวดดำเขาไม่ได้สนใจผมนะฮะ อืม โอเค อ้าว โหแม่งอันติว่ะ อุ้ยอุ้ยสองรอบ แชมเบิลอีกหนึ่งรอบโอ้ยได้อยู่ อ่ากดเคาน์เตอร์ไปนะฮะ โอ้โหมีหิน แต่ไม่แรงนะไม่แรงนะรอรับได้นะ skill นี้ห้ามโดน black hole เว้ย ดอทบิน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยคุณเห็นไหม มันแทงเว้ยเมื่อกี้มันแทงเว้ย <laughs> มันต้องมีชั้นเชิงเข้าใจไหม แทงไปก่อนเรียบร้อยนี่ไงโอ้โหนี่ไม่แรงนะคือเราเป็นเราเป็น getter เว้ย โอเคผมดึงสวนเอา อืมอ้าวอะไรวะ โหเน็ตขีดเดียวฮะ สวย โอ้โหโดนหิน มันโดน delay ด้วยนะเป็นบ้าอะไรไม่รู้นะเกม เออดีเว้ยแทงไปไหนไม่รู้ อ้าวแม่งเคาน์เตอร์ไม่ติดนะครับ โอเคนี่เรียบร้อยครับแซตเทิล โอ้แซตเทิลสามฮะ หนวดดำหนวดดำเขาไม่ทันนะเขาไม่ทันเราแน่ๆนะถ้าตัวเดียวเนี่ยนะ โอ้ยแชมเบิลติดหิน โอเค เราจะไม่กันธงนะครับเราดึงเลยนะครับผมง่ายๆสวย เคาน์เตอร์ไม่ติดคืออะไรวะ เรียบร้อยอันนี้ติดชัวร์ เคาน์เตอร์อ้าวอะไรวะเดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติด อุ้ย อย่าให้ใช้เคาน์เตอร์ได้นะเว้ย <laughs> ตอนนั้นตอนตอนนี้เราเราเราเผาเกตธงดีไว้นะ เรียบร้อยเราอืม warp เลยจบ แซตเทิลเขาลนแล้วนะครับอันนี้เขาลนแล้วนะเพราะว่ามันท้ายเกมนะครับผม เขาลนแล้ว อืมโอเค หนวดดำเนี่ยเกตน้อยเนี่ยเราต้องดึงหุย เรียบร้อยครับผมโอ้โหเขาลนนะเขาลนนะ อย่างนี้ดึงยาวอย่างนี้ดึงยาว ดึงยาวครับชิวๆครับเรียบร้อย instant เนี่ยดึงตรงได้ ผมก็ได้นะ อืมโอเคท้ายเกมเริ่ม support นะ ค่อยๆไปค่อยๆไป ดึงได้ด้วยดึงได้ด้วยอืมเคาน์เตอร์สวยครับผมท้ายเกมโดนห้าศูนย์ <laughs> นี่ไงแซตเทิลเยอะไงโอ้โหเนี่ยครับแนวทางประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับนนช็อปเปิดให้บริการแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกม One Piece Double Regen บี เอฟ โซ ครบวงจรที่นนช็อปเท่านั้นนะครับ เอาละครับ gameplay ต่อไปนะฮะตอนนี้นะครับผมก็ หนวดดำนะฮะเยอะอีกแล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะไปธงดีขึ้นขึ้นบนตายแน่นอนบอกงี้แล้วกัน <laughs> ขึ้นบนตายแน่ๆประธานหนวดดำอ่าโอเคเป็นลุงแสงเอ้ยแต่ลุงแสงดึงได้ ดอทมินโอ้โหเรียบร้อยครับผมง่ายๆเลยฮะ โอ้งี้ชิวอย่างงี้ชิว อืม อะไรวะ โอเค ทำอะไรโอ้โหว้ามาใกล้เฉย เนี่ยอย่างเงี้ยเราเราเราเลี่ยงนะเราเลี่ยงที่จะเจอหนวดดำนะโอเคอย่างงี้ผมติดเคาน์เตอร์ครับผมง่ายๆ อืม อ้าวธงแม่งอยู่ที่เดิม โอเคสวยๆ โอ้อันนี้เสียเหลี่ยมหน่อย อะ เฮ้ยแต่มีคนดึง <laughs> มีคนดึงโดมอู้เรียบร้อยครับดึงอินแตนเห็นป่ะมันเป็นตัวเดียวที่ที่ที่ทำได้นะเว้ยดึงง่ายครับ โอเคผมผมผมไม่ยื้อนะถ้ายื้อก็ตาย เนี่ยผมกลับกลับรำคาญบอนนี่มากกว่านะไอ้ไอ้แค่หนวดดำเนี่ยเราเลี่ยงได้โอ้แม่งเจอเลยกูสภาพ นี่ไงแทงไปก่อนโอเคไปโอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ดีฮะอันนี้ไม่ดี อันนี้จังหวะไม่ดีแต่ว่าได้อยู่ไอ้นี่มันเคาน์เตอร์มั่วเคาน์เตอร์มั่วขอเคาน์เตอร์แล้วกันเออสวยเรียบร้อย กลับไปอีกหนึ่งรอบนี่ไงเลือดเยอะเรียบร้อยอินแตนอินแตนหนวดดำก็กันไม่ได้ฮะ อือหือโดนทมินไป อีโคบี้แม่งร้อนหลอยวะ ตอนนี้ไม่มีธงครับไม่มีธงให้ดึง <laughs> ไม่มีธงให้ดึงแล้วดึงหมดแล้ว แซเทิร์นไปไหน อ้าวจบเลยนะครับอ่าเห็นไหมเลี่ยงการปะทะได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดู gameplay ต่อไปเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ยังเจอหนวดดำนะฮะ เจอทุกตานะครับผมตอนนี้เอารอไปเล่นก็เหนื่อยดอชมิน นะครับพยายามเคาน์เตอร์ได้นะโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ถ้าเขายังไม่เปลี่ยนสีเนี่ยผมว่า damage ถ้าไม่โดน Black Hole เนี่ยไม่แรงนะ รำคาญหินมากไปก่อน อย่าโดนดูด โอเคไม่โฟกัสพี่ไม่โฟกัสพี่พี่ก็ดึงดีครับ ดูดิกดดันใส่โล่ได้หมดดูดิมันต้องใช้ skill เลยอะ move หนีออกมา สวย ไปแล้วไปแล้วจ้า อืมอ่ะทิ้งธงไอ้นี่ เออ เคาน์เตอร์เลยนะฮะถ้ามีถ้ามีหินขึ้นมากดเคาน์เตอร์ไปเลย อินแตนอินแตนดึงเร็ว ดึงเร็วนะ ผมชอบนะมันยังเก่งเลย โอเคตอนนี้เราดำไม่มีนะมีแต่นิกะ โอเค เรียบร้อย คลิปนี้ผมผมเม้มนิดนึงนะอาจจะไม่ได้ entertain เยอะนะ <laughs> คือแบบมันต้องเล่นออกมาเพื่อให้ได้แนวทางนะครับผม คนจะได้แบบว่าเออยังรู้สึกว่าตัวมันก็ยังมีมีมีประโยชน์นะ เนี่ยครับผมเราดึงอย่างเดียวเลยครับเราดึงให้เพื่อนแล้วเพื่อนกันน่ะ มันจบตรงนี้เอาห้าสูตรเห็นไหม โอเคสวยๆไปนะครับผมตอนนี้โอเคเดี๋ยวไปดู gameplay ต่อไปเลยนะ เอาละครับมา gameplay ต่อไปนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับกับช่อง Artornative นะคือตาเนี้ยผมว่ายากนะยากเพราะว่าเขาไม่มีโล่เว้ย <laughs> เขาจะมีแต่แบบเหมือนหมัดวิ่งกันธงอะไรอย่างเงี้ยนะตาเนี้ยยอมรับว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึงอืมโอเคเราพยายามพยายามเอ่อสร้างโอกาสนะครับ ผมว่ามันเป็นตัวที่ใช้ใช้ใช้สมองเยอะนิดนึงนะในยุคนี้นะ อืม นะครับผมเดินย้อน มันอยู่ที่ว่าคุณจะไปทงไหน อืมหนวดดำไปหมดแล้วรอดอย่างนี้สวยถ้าลุงแสงเขา skill มาผมเคาน์เตอร์เลยนะเรียบร้อยครับ อืมอ้าวแม่งเอ้ยยืนโททับลาย ทับลายเฉย ขอเลือดได้ไหมไอ้แสงไอ้เวนเอ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โหอันนี้มอบฮะอันนี้มอบ อันอันนี้หนักโอ้โหดำเพียบโอ้โหใจเย็นครับพี่เออ โหถึกถึกถึกตายยากตายยาก คน Die Hard คนเหล็ก นี่นี่มันคนเหล็ก Terminator หรือเปล่าเนี่ยครับแล้วก็ move หนีนะเลื่อนเหลือหนึ่งก็ก็อ่าติด boost พิกาลาก่อนเจอกันเมื่อชาติต้องการอืมสวยเนี่ยครับผมฉีกไปดึงฮะธงไหนว่างฉีก คือมันไม่มีโล่มันมีข้อดีที่ว่ามันไม่มีใคร warp ตามเราแต่ว่าปะทะโล่มันก็ง่ายไงเข้าใจไหมอืมเออไม่เอาหินได้ไหมอ่ะ เขาจะติดบูทด้วยนะฮะเรามีโอกาสตายสูงมากๆ โอ้โหโอ้โหใครเห็นก็ว่าตายว่ะเมื่อกี้ ใครเห็นก็ว่าตาย อืม หนีก่อนโว้ยอือไม่เอาตัวรอดแทงหน้าไปเลย ใครเห็นก็ว่าตายดูเลือดผมดิครับจะไม่ไหวอยู่แล้วนี่ อืมอ้าวเมื่อกี้ผมเคาน์เตอร์ป่ะวะ โอ้เกม เมื่อกี้ผมเคาน์เตอร์เว้ยโคตรแย่เลย <laughs> เออนะ ก็แนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมพยายามแบบว่าดึงดึงธงนะฮะเลี่ยงปะทะหนวดดำจริงมันเลี่ยงได้เว้ยเนาะลองลองไปเล่นดูนะครับเล่นพิ้วๆหน่อยผมว่าไม่มีใครมาชนหนวดดำมั่วซั่วนะ ถ้าเราชนหนวดดำนี่มัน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 ผิดนะมันมัน เรียกได้ว่าเหมือนคุณเอานิกะไปชนกับแซทเทิร์นน่ะเออไปเล่นกับแซทเทิร์นทั้งเกมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไร้สาระใช่ไหมล่ะอืมวิจินเบ สวยครับสวยสวยดึงก่อนผมใส่ยศตัดเลือดนะไม่ได้บอกนะฮะยศตัดเลือดเจ็ดสิบ นะครับผม อืมดึงเลย สวย สวย โอเคเนี่ยครับหนวดดำไม่เจอเลยทั้งเกม นะครับเจอเจอครั้งหนึ่งมั้ง พยายามเลี่ยงฮะพยายามเลี่ยง แล้วก็กันธงเอาเรียบร้อยสวย ดึงให้ธงด้วยห้าสูด้วยเอาดิ เออ เรียบร้อยชนะ เขาดึงสวนได้แต่เราดึงกลับเรียบร้อยครับผม ผมรำคาญลุงแสงมากกว่านะลุงแสงมันตอแยอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับชอบคลิปนี้ลองไปดูเป็นแนวทางกันแล้วกันนะปะทะใส่โล่นะเน้นๆเลยนะครับผมดึงธงได้แน่นอนครับพบใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ